บทสวดที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตหะทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตุหิเยเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจปัญเจตกะคาถาภาเสยามาติ ภคะ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะ อปราชิตาสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทะทหังสุจิตตังอัตตโน อุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคา คะเหตวาอินทรีริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีขะปาลีขังอินทขีลัง โอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกเมคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกานังปาลิปูเรนสันติติ อัฏฐโขภควตาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว เอหะสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต ธัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตระปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตระปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเท เทวกานัง นามามิ กิตตะยิสสามิ ภิกขเวเทวกานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามามิตังสุณาถะสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ทะตทัสสิตา เยสิตา คิริคัมภรัง ปะหิตตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนุสสาสุทธาวิปัสสันนะมนาวิลา ภิญโญปัญจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเว อโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกังลังกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาละปาตุละหุญาณังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอทะ อัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพา พุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานาจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เย เยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุปพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากัปปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชหะสชหะ ชะสหัสสาเหวตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิเจโสระสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตสหัสสังยะขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปาคะสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัทโถปสาสติ คันธัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมัทธิสังตะละทัตลัทโถทักขินะ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐัลลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเวนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามาเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโท ปนาโทโอมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจะสิโขเจวะติมพะลูสุริยวชสา เอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาสห ราชูภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคู อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสา เวสาลาสหตัญชกา กัมพลัสสตะลาอาคูปายาคาสหญาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสามิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวสมัชฌปัตตา จิตตาสุนันปา สุนะสุปันนาอิติเตสะนามัง อภายันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราชิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิมาอสุราธานะเวคสา เวปะจิตติสุจิตติจะปหาลาโท นะมุจีสหะ สตัญจะภริปัตตะปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา ไส สันไนหิตวาภลิงเสนังพาหุพัทธา มุปาคมุงสัมมโยธานิพัทพันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมยะ ยะสะสา สหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวะ วาสา วาสโวเศโธสังโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตสัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวา วาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสสามานุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาลุกลุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาละคชา มิสกาจะยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกายะจะยสัสสิโน สัมพิตกาสามรามเศรษฐาโชตินาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปาลานิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนาอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสทิสาสหะ ปวุฒชาติมังคีลังโอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังอสิตาติตัง สุลัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสลัมมโลกานังมหาลัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโส ทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสลัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะ คัณหะถะ ปันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สามันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสะยิ ปาณินาตะละมหาหัจจะ สลังกัตวานะเพละวัง ยถาปาวุสโกเมโค ฐานะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังคุโธอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตวตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ